รูปภาพเป็นข้อมูลประเภทใดนะคะโอเคมาดูกันนะคะ นะ รูปภาพเป็นข้อมูลประเภทใดเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะที่ระบุตัวตนยืนยันตัวตนด้วยใช่ไหมคะนะคะเป็นสิ่งที่บอกว่าเป็นตัวเรานะคะเพราะว่าภาพถ่ายนะคะก็จะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ในบัตรประชาชนนะคะนั่นคือสิ่งที่ระบุว่าเป็นตัวคุณนั่นเองนะคะ นะ เพราะฉะนั้นนะเราก็มีการเก็บใช่ไหมมีการเก็บรูปภาพนะคะแต่ในประเด็นรูปภาพก็ใช้ให้ถูกต้องค่ะขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของการนำไปใช้ถ้ารูปภาพนั้นเนี่ยใช้เพื่อประชาสัมพันธ์โฆษณาเราถ่ายรูปร่วมกับลูกค้าลูกค้าชอบค่ะ นะแต่ถ้าคุณไปเขียนข้อความที่ลูกค้าไม่ถูกใจเขาอาจจะไม่ยอมให้คุณลงก็ได้ดังนั้นคุณก็ควรจะขออนุญาตลูกค้าก่อนนะคะ ทุกครั้งควรขออนุญาตลูกค้าก่อนเพื่อใช้ประชาสัมพันธ์นะคะโอเคไหมคะนะ กรณีประกอบสมัครงานสบายมากถามว่าทำไมคุณต้องมีรูปภาพล่ะ เออทำไมคุณต้องมีรูปภาพล่ะใช่ไหม อ่ะก็คุณจะได้รู้ไงว่าเป็นคนไหน เนาะเออไม่มีรูปได้ไงอ่ะเนาะ เออถูกป่ะจำเป็นต้องมีในการสรรหาเพราะฉะนั้นรูปภาพเนี่ยคุณก็ต้องขอเก็บนะคะขอเก็บรูปภาพไว้นะคะเพื่อการสรรหาถูกไหมคะคุณก็บอกเลยในใบขอความยินยอมนะคะเราต้องขอรูปภาพเราต้องขออะไรอีกคะเขียนไปค่ะนั่นเป็นข้อมูลส่วนตัวของเขาใช่ไหมเช่นวุฒิบัตรหรืออะไรเงี้ยคุณก็ใส่ไปนะทะเบียนบ้านคุณขอป่ะตอนสมัครอ่ะนะ คุณก็เขียนใบขอความยินยอมลงไปด้วยนะ หรือคุณจะบอกว่าข้อมูลทั้งหมดที่กรอกอยู่ในใบสมัครเนี่ยแต่ว่าบางส่วนเนี่ยเอามาแนบใช่ไหมคุณก็ต้องขอเพิ่มไงคุณก็ต้องเขียนขอความยินยอมเขาเพราะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ เอาละค่ะถ้าขอไว้ก่อนก็ปลอดภัยนะ เออเราใช้เพื่อสรรหาไม่ได้เอารูปของเขาไปทำอย่างอื่นไงอ่าโอเคนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างตารางอันนี้จะบอกถึงข้อมูลบุคคลมีอะไรบ้างเยอะแยะไปนะคะทุกบริษัทก็ต้องระบุออกมาว่าคุณมีข้อมูลอะไรบ้างที่เรียกว่าข้อมูลส่วนบุคคลและอยู่ในกระบวนการไหนค่ะอยู่ในขั้นตอนไหนอยู่ในฝ่ายไหนบ้างนะคะคุณเติมฝ่ายข้างหน้าตารางนี้นะคะเติมฝ่ายหรือกระบวนการหน้าตารางนี้นะคะและสุดท้ายคุณก็ไปเติมว่ามันอ้างอิงอะไรที่คุณเก็บถ้าคุณอ้างอิงกฎหมายคุณก็บอกว่าฐานกฎหมายถ้าคุณอ้างอิงสัญญาคุณก็บอกว่าฐานสัญญานะคะอย่างนี้เป็นต้นอันนั้นก็จะลึกไปไปคุยกันในหลักสูตรภาพรวมนะคะเรียนสองชั่วโมงสำหรับหัวหน้างานดีกว่าเนาะ รายละเอียดการทำงานต่างๆนะคะพวกนี้ก็ต้องขอมาทีนี้จะชี้ให้เห็นตรงนี้ค่ะสิ่งที่ต้องระวังสำหรับ ประชาชนทั่วไปก็คือเลขบัตรประชาชนค่ะ ภาพถ่ายสำเนาบัตรประชาชน พวกเราต้องระวังเพราะว่าหน้าสองนะมีรหัสที่ แฮกเกอร์สามารถที่จะโอนเงินจากเป๋าตังของคุณออกไปได้เลย มันจัดการกับแอปเป๋าตังได้ค่ะดังนั้นคุณจะไม่ให้หน้าสองถ้าไม่จำเป็นนะคะ คุณจะไม่ให้นะคะ นะไม่จำเป็นไม่ให้นะคะ แล้วเวลาให้สำเนาก็ขีดค่า แล้วก็เขียนจุดประสงค์ลงไปก่อนเซ็นชื่อนะคะ ให้ไว้เพื่ออะไรหรือใช้สำหรับ อะไรนะคะ ก็เขียนลงไปนะคะ แล้วควรใช้ปากกาสีดำนะคะ เพราะว่าเทคโนโลยีใหม่มีแอปที่ถอดสีน้ำเงินนั้นออกไปได้ค่ะ